โอ้ยสงสารสาวน้อยจังเลย สาวน้อยเมษา อาสาวน้อยเมษา เอออยู่ในกรงแล้วลูกหืมโอ้ พ่อเอาอะไรใส่ให้อะลูกฮะ พ่อใส่สร้อยให้แล้วเวอ
ดูก่อน
โอ้ยพ่อใส่สร้อยให้แล้ว
อันนี้มรดกจากสาวบัว
โอ้ยพ่อใส่ให้แล้วอยากออกก็ลูกเออฮะ หนูเมษาอยากออกก็ลูกเออ อยู่ในนั้นแน่ ออกมาหนูก็ซน ซนเหลือเกิน เมษา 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 นี่นี่เมษาเมษา สาวน้อยเมษา เออพ่อใส่สร้อยให้น่ารักจ้ะ หิวนมยังลูก หิวนมยัง ฮะหนูหิวนมยังอืม หิวนมยัง เอาไปอุ่นนมให้ก่อนเนาะ อุ่นนมป้อนน้องเมษาหน่อย เออหิวนมแล้วเว้ย เอาแม่ป่อง เวลาแม่ให้อยู่กับลูกก็ไม่อยู่นะ เออลูกอยู่ในนั้นน่ะก็พาลูกซน